สวัสดีครับ ผมมิกจากมิกฟาร์มยา Channel นะฮะพบกันทุกวันนะฮะ ก็วันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับวัคซีน mRNA นะฮะก็เป็นความคิดเห็นหนึ่งจากหมอยงนะฮะ ก็เป็นหัวข้อเรื่องของหมอยงชี้นะฮะว่าฉีดวัคซีนชนิด mRNA ในเด็กอายุ 12-17 ปีเสี่ยงกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบนะครับ <coughs> ย้ำนะฮะวัคซีนให้เด็กจะต้องมีความปลอดภัยสูงมากนะครับ วันที่ 10 กันยานะฮะศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะ ทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกภาควิชา กุมารเวชศาสตร์คณะแพทย์จุฬานะฮะโพสต์เรื่องการให้วัคซีนป้องกันโควิด -19 ในเด็กนะฮะโดยระบุข้อความว่าทุกคนควรได้รับวัคซีนแต่นะฮะแต่ปัญหาของโรคโควิด -19 คือมีความรุนแรง ในกลุ่มผู้สูงอายุหรือกลุ่มผู้ที่มีโรคประจำตัวในขณะที่เด็กถึงแม้จะเป็นโควิดจะมีอาการน้อยโอกาสลงปอดหรือเป็นปอดบวมน้อยมากนะฮะและยิ่งน้อยมากๆที่จะเสียชีวิตจากโควิด -19 การให้วัคซีนใน โควิด -19 เนี่ยในเด็กนะฮะวัคซีนจะต้องมีความปลอดภัยสูงมากจึงจะมีความคุ้มค่า เพราะตัวเด็กเองโดยเฉพาะวัยเรียนนะฮะเป็นแล้วไม่รุนแรงนะฮะนอกเสียจากว่าจะนำเชื้อไปสู่ที่ผู้เฒ่าที่บ้านหรือทำให้เกิดการระบาด โดยเฉพาะในโรงเรียนนะฮะหรือในกลุ่มที่มีการรวมตัวกันมากๆนะฮะ ฉะนั้นการให้ mRNA นะฮะ ในเด็กอายุ 12-17 ถึง 17 ปีเนี่ยมีความเสี่ยงในการ เกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบได้นะฮะถ้าคำนึงผลได้ผลเสียในระยะเวลา 120 วันเนี่ยเด็กอายุ 12-17 ปีเนี่ย ถ้าฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ชนิด mRNA 1 ล้านคนจะป้องกันการเสียชีวิตในเด็กชาย 2 คน และถ้าเป็นเด็กหญิงจะป้องกันได้แค่คนเดียวนะฮะ ก็ถ้าฉีดวัคซีน mRNA เข็มที่ 2 นะฮะ มีโอกาสเป็นกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบในเด็กชายอายุ 12-17 ปีจำนวนใน 1 ล้านคนนะจะมีโอกาสเป็นกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบในเด็กชายเนี่ย 59-69 คนส่วนในเด็กหญิง ก็มี 8-10 คนนะฮะก็สรุปคือ มันปลอดภัยกว่าในเด็กผู้หญิงนะฮะ ใน 1 ล้านคนนะที่ฉีดวัคซีนในสหรัฐอเมริกานะฮะกลุ่มเสี่ยงผู้สูงอายุผู้ที่มีโรคประจำตัวไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ควรได้รับวัคซีนก่อนให้มากที่สุดเพื่อลดความรุนแรงของโรคนะฮะและอัตราการเสียชีวิตก่อน แล้วถ้าวัคซีนมีมากเพียงพอทุกคนก็ควรได้รับรวมทั้งเด็กด้วยนะฮะความเสี่ยงและประโยชน์ที่ได้ก็ต้องนำมาประกอบการตัดสินใจของผู้ปกครองอีกทีนะฮะขอบคุณจาก Facebook ของ ยงผู้ละวันนะฮะภาษาอังกฤษนะฮะเรียบเรียงโดยไทยรัฐออนไลน์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับไปแล้วครับสวัสดีครับ ก็กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องผมได้ครับมิกฟาร์มยา Channel ฝากด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ